นิทานพื้นบ้านภาคเหนือ เรื่องเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ เมืองลับแลเป็นอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ แต่เดิมคงเป็นเมืองที่การเดินทางไปมาไม่สะดวก เส้นทางคดเคี้ยว ทำให้คนที่ไม่ชำนาญทางพลัดหลงได้ง่าย จนได้ชื่อว่าเมืองลับแล ซึ่งแปลว่า มองไม่เห็น มีเรื่องเล่ากันว่า คนมีบุญเท่านั้นจึงจะได้เข้าไปถึงเมืองลับแล มีตำนานเล่าว่า ครั้งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งเข้าไปในป่า ได้เห็นหญิงสาวสวยหลายคนเดินออกมา ครั้นมาถึงชายป่า นางเหล่านั้นก็เอาใบไม้ที่ถือมาไปซ่อนไว้ในที่ต่างๆ แล้วก็เข้าไปในเมือง ด้วยความสงสัย ชายหนุ่มจึงแอบหยิบใบไม้มาเก็บไว้ใบหนึ่ง ตกบ่าย หญิงสาวเหล่านั้นกลับมา ต่างก็หาใบไม้ที่ตนซ่อนไว้ ครั้นได้แล้ว ก็ถือใบไม้นั้นเดินหายลับไป มีหญิงสาวคนหนึ่ง หาใบไม้ไม่พบ เพราะชายหนุ่มแอบหยิบมา นางวิตกเดือดร้อนมาก เอ๊ะ ใบไม้ของฉันหายไปไหนนะ ก็เอาไว้ตรงนี้นี่นา ทำไมไม่มีนะ แล้วฉันจะกลับบ้านได้ยังไงอะ เฮ้ย ชายหนุ่มจึงปรากฏตัวให้เห็น และคืนใบไม้ให้ โดยมีข้อแลกเปลี่ยนคือ ขอติดตามนางไปด้วย เพราะปรารถนาจะได้เห็นเมืองลับแล หญิงสาวก็ยินยอม นี่เธอ ใบไม้ใบเนี้ย เป็นของเธอใช่ไหม ฉันจะคืนให้เธอ แต่มีข้อแม้นะ ว่าเธอต้องพาฉันไปเที่ยวเมืองของเธอด้วย อืม ได้สิ ฉันจะพาเธอไปเที่ยวเมืองลับแลบ้านของฉัน หลังจากนั้น นางจึงพาชายหนุ่มเข้าไปยังเมืองลับแล เมื่อเข้ามาแล้ว ชายหนุ่มก็เกิดความสงสัย ว่าเหตุใดในเมืองลับแลจึงมีเพียงผู้หญิง เธอเธอ ทำไมในเมืองของเธอ มีแต่ผู้หญิงล่ะ อืม ฟังนะ ฉันจะเล่าให้ฟัง คนในหมู่บ้านนี้ล้วนมีศีลธรรม ถือวาจาสัตย์ ใครประพฤติผิดก็ต้องออกจากหมู่บ้านไป ผู้ชายส่วนมากมักไม่รักษาวาจาสัตย์ จึงต้องออกจากหมู่บ้านกันไปหมด ชายหนุ่มพยักหน้า ตอบรับด้วยความเข้าใจ แล้วหญิงสาวก็พาชายหนุ่มไปพบมารดาของนาง ชายหนุ่มเกิดความรักใคร่ในตัวนาง จึงขออาศัยอยู่ด้วย มารดาของหญิงสาวก็ยินยอม แต่ให้ชายหนุ่มสัญญาว่าจะต้องอยู่ในศีลธรรม ไม่พูดเท็จ ชายหนุ่มได้แต่งงานกับหญิงสาวชาวลับแล จนมีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคน วันหนึ่ง ขณะที่ภรรยาไม่อยู่บ้าน ชายหนุ่มผู้เลี้ยงบุตรอยู่ บุตรน้อยเกิดร้องไห้หาแม่ไม่ยอมหยุด แม่อยู่ไหนอะ แม่อยู่ไหน อยากเจอแม่ แม่อยู่ไหน ผู้เป็นพ่อจึงปลอบว่า แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว มารดาของภรรยาได้ยินเข้าก็โกรธมาก ที่บุตรเขยพูดเท็จ เมื่อบุตรสาวกลับมาก็บอกให้รู้เรื่อง ฝ่ายภรรยาของชายหนุ่มเสียใจมากที่สามีไม่รักษาวาจาสัตย์ นางบอกให้เขาออกจากหมู่บ้านไปเสีย แล้วนางก็จัดหาย่ามใส่เสบียงอาหาร และของใช้ที่จำเป็นให้สามี พร้อมทั้งขุดหัวขมิ้นใส่ลงไปด้วยเป็นจำนวนมาก จากนั้นก็พาสามีไปยังชายป่า ชี้ทางให้ แล้วนางก็กลับไปเมืองลับแล ชายหนุ่มไม่รู้จะทำอย่างไร ก็จำต้องเดิน เดินทางกลับบ้านตามที่ภรรยาชี้ทางให้ ระหว่างทางที่เดินไปนั้น เขารู้สึกว่าถุงย่ามที่ถือมาหนักขึ้นเรื่อยๆ และหนทางก็ไกลมาก จึงหยิบเอาขมิ้นที่ภรรยาใส่มาให้ทิ้งเสียจนเกือบหมด ครั้นเดินทางกลับไปถึงหมู่บ้านเดิม บรรดาญาติมิตรต่างก็ซักถามว่าหายไปอยู่ที่ไหนมาเป็นเวลานาน ชายหนุ่มจึงเล่าให้ฟังโดยละเอียด รวมทั้งเรื่องขมิ้นที่ภรรยาใส่ย่ามมาให้ แต่เขาทิ้งไปเกือบหมด เหลืออยู่เพียงแง่งเดียว พร้อมทั้งหยิบขมิ้นที่เหลืออยู่ออกมา ปรากฏว่า ขมิ้นนั้นกลับกลายเป็นทองคำแท่ง ชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจและเสียดาย จึงพยายามย้อนกลับไป เพื่อหาขมิ้นที่ทิ้งไว้ ปรากฏว่า ขมิ้นเหล่านั้นได้งอกเป็นต้นไม้หมดแล้ว และเมื่อขุดดูก็พบแต่แง่งขมิ้นธรรมดาที่มีสีเหลืองทอง แต่ไม่ใช่ทองเหมือนแง่งที่เขาได้ไป เขาพยายามหาทางกลับไปเมืองลับแล แต่ก็หลงทางวกวนไปไม่ถูก จนในที่สุดก็ต้องละความพยายามกลับไปอยู่หมู่บ้านของตนตามเดิม ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ไม่ควรโกหกกัน แม้แต่เรื่องเล็กน้อย ความอดทนเป็นสิ่งที่ควรมี และความอดทนนั้นจะให้ผลตอบแทนที่ดีเสมอ